เป็นศูนย์รวม ในใจ ของลูก ทั้งความรักและความผูกพัน เป็นดวงตาดวงใจ ของฉัน คือแม่นั้นที่เราเทิดทูน เฝ้าอบรมเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ ชี้นำทางให้เราเดินไป ต้องทุกข์ทน และต้องเหนื่อยทั้งกายใจแต่อย่างไร ใจแม่เข้มแข็งเกินพอ เป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่แม่มอบมา คือความรักและความอาทรจากใจ เป็นพระคุณ อันยิ่งใหญ่แม่มอบด้วยใจ แม้ชีพสลายไม่ลืมบุญคุณ
ใจมันจำเธอไม่จางห่างกันไปไม่นาน นอนละเมอมันทุกวัน ใจมันต้องการจะเจอ ฉันจึงต้องวนกลับมา หมุนมาให้เจอกับเธอ ตามมาตื้อกันจนเจอ มาจนกว่าเธอจะให้ใจก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงคว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรมิใช่ใดนะเพราะค่าน้ำนม
ไปแล้วปีเก่ายิ้มแต่เช้าปีใหม่หน้าแฉลมแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้รักไกลเศร้าจร
ต่างตักบาตรทำบุญเพิ่มความอุ่น กมลด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรีด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโยเพราะว่าวันนี้ ปีใหม่ยิ้มสดใส เต็มที่มาร่วมจิตไมตรีปีใหม่เช่นนี้ล้วนมีความชื่นชม
ไม่มีคุณ เครื่องใครต่างก็ไป รังรบมุ่งความสุขสมนิยมอวยพรกัน
ความสุขสมนิยมอวยพรกัน
นะคะ เป็นนักเรียนนะคะมาจากโรงเรียนวิมลพาณิชยการศรีย่านนะคะเป็นโครงการarsasangsook นะคะให้กับคุณยายทุกท่านนะคะเพื่อเป็นการแบ่งปันความสุขนะคะ พวกเราก็ ยังเรียนหนังสืออยู่นะคะคงจะมีสิ่งของตอบแทนให้คุณยายเล็กๆน้อยๆให้กำลังใจคุณยายในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะก็ พวกเราทุกคนจะมาเอาพวงมาลัยมาไหว้คุณยายเนื่องในโอกาสปีใหม่ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะคงจะมีความสุข กับพวกเรานะคะ แล้วก็ ความสุขในวันนี้นะคะ จะเป็นภาพความทรงจำของพวกเราทุกคนนะคะเพราะว่าพวกเราทุกคนก็จะเป็นปีสุดท้ายที่อยู่ด้วยกันแล้วก็เลยจะมาทำกิจกรรมร่วมกับคุณยายแบ่งปันความสุขมอบความสุขแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับคุณยายนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะพวกเราทุกคนก็จะไม่ลืมคุณยายที่สถานสงเคราะห์คนชราแห่งนี้นะคะเพราะคุณยายทุกคนน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็ให้ความร่วมมือ มีรอยยิ้มให้กับพวกเราทุกคนนะคะ แล้วพวกเราทุกคนก็ สัญญาว่าถ้ามีโอกาสจะกลับมาเยี่ยมคุณยายอีกครั้งนะคะ ค่ะ ก็พวงมาลัยค่ะ
เชิญครับ
ให้ชาวไทย มีโชคชัย
ถ่ายกันเอง ได้ยัง
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่คุณยายทุกคนเลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอให้มีความสุขนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ไม่ต้อง คิดเลยถ้าในวันนี้ไม่มีเธอ ชีวิตมันจะเป็นไปอย่างไร ลำพังตัวฉันคนเดียวคงไม่พอ จะเติมเต็มทุกๆอย่างแต่ปากฉันเองไม่ได้บอกเธอให้เข้าใจ มันคิดเองเออเองแค่ข้างใน ว่ากำลังใจฉันที่มีคือเธอเธอ แต่ยังไงก็ตามก็รู้ รู้ตัวว่าเธอน่ะคือเบื้องหลังทุกความสุข และอยากบอกเธอว่าฉัน รู้สึกดี Oh baby หนึ่งวันที่รักเธอหนึ่งเดือนที่ให้ใจกี่ปีที่ให้ไปยังเป็นอย่างนั้นไม่สิ้นสุด ขอแค่เธออยู่ตรงนี้ 'Cause baby หนึ่งวันที่รักเธอมันคือทั้งหัวใจตั้งแต่ได้พบเธอก็ไม่มีเหลือให้ใครแล้ว ขอมีเธออยู่อย่างนี้ จะได้ไหม ไม่ต้องนึกเลยถ้าวันพรุ่งนี้ไม่มีเธอ ชีวิตมันจะเดินได้แค่ไหน ในวันที่ไร้กำลังมันหมดแรงแต่ก็ยังยิ้มได้ก็รู้ รู้ตัวว่าเธอน่ะคือเบื้องหลังทั้งหมดนั้น และอยากบอกเธอว่าฉัน รู้สึกดี Oh baby หนึ่งวันที่รักเธอหนึ่งเดือนที่ให้ใจกี่ปีที่ให้ไปยังเป็นอย่างนั้นไม่สิ้นสุด ขอแค่เธออยู่ตรงนี้ 'Cause baby หนึ่งวันที่รักเธอมันคือทั้งหัวใจตั้งแต่ได้พบเธอก็ไม่มีเหลือให้ใครแล้ว ขอมีเธออยู่อย่างนี้ จะได้ไหม เพราะฉันนั้นรู้ รู้ดีว่าใครที่เป็นเบื้องหลังทุกความสุข มีแต่เธอคนนี้ ไม่ใช่ใค Oh baby หนึ่งวันที่รักเธอหนึ่งเดือนที่ให้ใจกี่ปีที่ให้ไปยังเป็นอย่างนั้นไม่สิ้นสุด ขอแค่เธออยู่ตรงนี้ 'Cause baby หนึ่งวันที่รักเธอมันคือทั้งหัวใจตั้งแต่ได้พบเธอก็ไม่มีเหลือให้ใครแล้วก็ขอมีเธออยู่อย่างนี้ ได้หรือเปล่า